สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ โรงแยกขยะนะครับ บ้านโนนทัน นะครับ ซึ่งจะพานักเรียนนะครับมาศึกษาการเก็บขยะนะครับว่าต้นทางเป็นยังไงระหว่างทางนะครับ แล้วก็มาที่นี่แล้วจะแยกไปที่ไหน วันนี้มากับคุณครูฉลองรักษาภักดีนะครับ หัวหน้าทีม
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ่อพักขยะของเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ ที่ บ้านโนนทันนะครับ ตอนนี้ผมจะ สัมภาษณ์ คุณพี่ที่มีหน้าที่หรือทำหน้าที่อยู่ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ ครับ ชื่ออะไรครับผม
อ๋อชื่อมริวันเรียบสันเทีย
มาริวันเลียบสันเทียตอนนี้ตรงนี้คือที่ไหนครับผม
จ้ะ ที่พักขยะ
ที่พักขยะ
ขอนแก่นเทศบาลขอนแก่นค่ะ
ของเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ
จ้ะ
ทีนี้ตรงนี้นี่คำว่าพักขยะนี่คือ ขยะมาตรงนี้แล้ว
อ๋อตามหมู่บ้านตาม ตลาดตามอะไรเงี้ย แล้วก็รถเล็กเอามาพักที่นี่
รถของเทศบาลเอง
จ้ะ
มาวางมาทิ้งตรงนี้
จ้ะ
แล้วเราจะไปไหนต่อครับขยะ
ไป เอากำจัดไปที่เตาเผาโรงไฟฟ้า
ขยะ ที่บ้านไหนครับ
ที่บ้านคำบอน
ที่บ้านคำบอนนะครับ
จ้ะ
ที่บ้านคำบอน
จ้ะ
ครับแล้วตรงนั้นเป็นเขาทำอะไรครับตรงนั้นนะ
นะครับ ตรงนั้นท
ไฟฟ้าจ้ะ เขาทำไฟฟ้า
ำไฟฟ้าเป็นโรงไฟฟ้าขยะ
ทำไฟฟ้าเป็นโรงไฟฟ้า
จากขยะ
จากนี่ไปกี่กิโลครับเนี่ย
37 กิโล
37 กิโล
คือถามว่าขยะที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ย มาจาก ที่ไหนบริเวณไหนของจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ทั้
อ๋อ
งเทศบาลนครไหม หรือทั้งอำเภอเมืองความหมาย
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองเลยเหรอ
ที่อยู่นะฮะ
จ้ะ
อำเภอเมือง
ทั้งอำเภอเมืองไหม
อ๋อไม่มันเขตอำเภอเมืองเอามา
หมายถึงว่า
จะเอาเฉพาะตัวเมือง
แค่ เขตอำเภอเมืองจ้ะอำเภอเมือง
เอาเฉพาะในเขตเทศบาลนคร
อ๋อเฉพาะตัวเมือง
อ่าอำเภอเมือง
นะครับ
แล้วถ้ารอบนอกล่ะครับอย่างเช่นบ้านผือเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
เฉยๆมันมีอำ บ้าน อ๋อไม่ มีตัง
แล้วเขาจะไปไหน
อ๋อเขาจะมีของเทศบาลอบ
เขาก็ไปที่เตาเผาเหมือนกัน
เขาไปที่เตาเผาเองเลยโดยตรงเลยใช่
เขาไปที่เดียวกัน
จ้ะใช่จ้ะ
ไหม เขาไปที่เตาเผาโดยตรง
จ้ะ
ใช่แต่
นี่คุณพี่
นะครับโอเคครับ
หัวหน้า เนี่ยหัวหน้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ อัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พวกผมมาจากโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ครับ มาจากโรงเรียนกัลยาณวัฒน์นี่มา
ฆ่าเชื้อ
เขามีโครงการ ทำขยะไฟฟ้านะเหมือนกับว่าสรุปก็คือเราก็เลยถ่ายเพื่อให้ไปให้ความรู้แก่เด็กเพื่อเราจะทำขยะไฟ
ท่านชื่ออะไรนะครับ
พรศักดิ์คณวาปีครับ
พรศักดิ์
พรศักดิ์คณะวาปี
คณวาปี
ตำแหน่งนักวิชาการสุขาภิบาลครับ
อ๋อท่านเป็นตำแหน่งนัก
ตำแหน่งนักสุขาภิบาล
ครับพอดีวันนี้วันหยุดเลยแต่งตัวรีแลกซ์
วิชาการสุขา
เอา
หน่อย
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ธรรมดา
เพราะว่าวันนี้พวกผมก็โชคดี
เออ
ขยะที่ผ่านสถานีขนถ่ายตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาเรียกสถานีขนถ่ายขยะ
สถานีขนถ่ายขยะ
ถูกต้องครับก็คือ
ครับ
เป็นประมาณอยู่ประมาณสัก2 ใน 3ของพื้นที่ 46 ตารางกิโลเมตรเทศบาลนครขอนแก่นเราเอง
อ๋อเอามา2 ใน 3
ใช่ครับ เพราะว่า
1 ใน 3นี่ไปไหน
ไป1 ใน 3นี่คือเป็นการเก็บแล้ววิ่งเข้าที่โรงไฟฟ้าโดยตรง
อ๋อวิ่งโดยตรง
ใช่ คือเราจะใช้รถไซส์เนี้ย อันนี้คือรถไซส์
สายนี้วิ่งโดยตรง
10 ลูกบาศก์วิ่งโดยตรงในช่วงเวลากลางคืน
อ่า
เพราะว่า
อ๋อนั่น
มันไม่มีปัญหาเรื่องการจราจร
ครับอันนั้นคือ 1 ใน
แล้วมัน
3
1 ใน 3นะครับ
อ่า
แล้วก็ส่วน2 ใน 3ก็จะมาลงผ่านระบบขนถ่าย แล้วก็ใช้วิธีคือตักขึ้นบนรถบรรทุก 10ล้อ
อันนี้คือเขามาสัมปทานประมูล
ประมูลครับเป็นประมูล
ครับประมูลนะครับ
เทศบาลจ้างเหมาเอกชนดำเนินการ
จ้างเหมาเอกชนมา
ครับ
ตรงนี้
เมื่อก่อนก็เทศบาลดำเนินการเองนี่แหละ
ครับ
แต่ด้วยก็ในการศึกษาในเรื่องของด้านงบประมาณแล้วเนี่ย เราจ้างเอกชนนี่มันคุ้มค่ากว่า
ครับคุ้มค่ากว่า
มัน คุ้มค่ากว่ามันใช้งบประมาณดำเนินการ
ที่
แล้วก็มันลดข้อจำกัดในเรื่องของการซ่อมบำรุงคือตามระเบียบราชการกว่าจะซ่อมรถได้ซ่อมอะไรได้
มันก็
มันทำให้ปัญหาเกิดขยะตกค้างถูกต้องครับ
ไม่ทันเวลา ไม่ทันเวลา
แต่พอเราใช้วิธีคือจ้างเหมาเอกชนดำเนินการเนี่ย ในความคล่องตัวในการบริหารงบประมาณการจัดการเรื่องพวกนี้มันดีกว่า
ครับผมโอเคครับ
มัน ทำให้การขนถ่ายเราเกิดได้รวดเร็วขึ้นนะครั้บ
โอ สถานีอันนี้สถานีขนถ่ายเนาะ
เรื่องขยะตรงเนี้ยส่วนใหญ่ที่เข้ามาก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับ เป็นรถกระเช้าอันเนี้ย
ครับ
รถคอนเทนเนอร์
ครับ
หรือรถเก็บขนขนาดเล็กแบบนี้
ครับ
รถเก็บขนขนาดเล็กเพราะว่า ปริมาณขยะต่อเที่ยวมันน้อยเรื่องนี้ถ้าเราไปเสียเวลากับในการวิ่งลงตัวลงรถคงว่ามันไม่คุ้มค่า
ครับ วิ่งไปโน่นโอ้ โอ
เพราะว่าการจะกลับมาทำงานเที่ยวที่2เนี่ย
้
มันใช้เวลาในการเดินทางประมาณ2 ชั่วโมง ชั่วโมงที่เขาใช้ในการเก็บขยะมันลดลง
ครับ
แทนที่เราจะบริการประชาชนได้มากขึ้น
เออ
เราก็ต้องถ่ายอย่างเงี้ยใส่รถอย่างเงี้ยแล้วไอเนี้ยก็กลับไปทำงานต่อได้เร็วขึ้นก็จะทำให้พื้นที่ที่บริการประชาชนครอบคลุมมากขึ้น
ดีดีดี ครับ ครับ เร็วขึ้น ครับโอ้สุดยอดสุดยอดเป็นคง
อันนี้ คือใน
แนวคิดที่ดี
แนวคิดของการบริหารสถานีขนถ่าย
โอ้นี่คือสถานีขนถ่ายคิด
เป็นแบบ ครับ ทีนี้ เมื่อขยะเข้าสู่สถานีขนถ่ายเนี่ย ก็ขยะทั้งหมด 100% ที่นี่จะถูกนำส่งไปที่โรงไฟฟ้า
โรงไฟฟ้าที่คำบอน
ที่บ้านคำบอนใช่ครับ
บ้านคำบอน
ก็โรงไฟฟ้าส่วนนั้นก็เป็นของเอกชนดำเนินการอยู่บนพื้นที่ของเทศบาลนครขอนแก่นเอง
อ๋อก็เป็นเอกชนเหมือนกัน
เป็นเอกชนครับถูกต้องครับแต่เขาก็ MOU ร่วมกับเทศบาลก็
อ๋อตรงนั้น ครับ
เราก็มีค่าใช้จ่ายในการที่ให้เขาเผากำจัด แต่ว่า ราคาค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็ด้วยเขาตั้งอยู่บนที่ดินของเราอะนะ
ครับครับ
เขาตั้งอยู่บนที่ดินของเรามันก็หักกับค่าเช่ากันนั่นแหละ
ครับ
นะครับ มันก็ส่วนหนึ่งก็ประหยัดลงหน่อย แต่เทศบาลอื่นๆก็อาจจะจ่ายแพงกว่าหน่อย
ครับ โอ้
เพราะว่ามันเป็นที่ดินเรา
โอ้ โอเคโอเค
<laughs> แต่ก็ไม่มากครับก็ไม่มากอะไร
ครับ เราถ้าเรามองเรา ถ้ามองในแง่ของโรงไฟฟ้าเขาคุ้มอยู่ใช่ไหม
อ่า
เขาที่เขามาทำที่เรา
คิดว่า คุ้มครับคิดว่า
ทีนี้ในส่วนที่เราได้คือได้กำจัดขยะอย่างเดียวเราได้เป็นตัวเงินอะไรเพิ่มขึ้นมาเป็นรายได้ของเทศบาลนครไหมครับ
ถูกต้องครับ ในรายละเอียดส่วนของรายรับเนี่ยไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเพราะว่ามันเป็นอีกส่วนงานหนึ่งเป็นคนประสานงานใช่ผมมีหน้าที่เก็บขยะรวบรวมแล้วก็ส่งไปที่นั่น
เอาหน่วยงานหนึ่งครับผมโอเคครับ ไปส่งให้เขาโอ
ใช่ครับ
้
ซึ่งเขาก็เผาทั้งหมด100%
ครับ
ขยะที่เราไปถึงเขาก็เผาทั้งหมด 100%
เขาทั้งหมดเนาะ
ใช่ครับใช่
อืมขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับก็
คือสิ่งที่ผมอยากถามเนี่ยก็คือว่า ถ้าจะมีการทำวิจัยหรือว่าเกี่ยวกับโครงการ ที่จะทำให้หรือโครงการไม่ใหญ่สำหรับที่นักเรียนจะทำได้ ท่านอยากให้โรงเรียนหรือนักเรียนเนี่ย ทำโครงการในลักษณะไหน
ทำในลักษณะไหนเพื่อเอื้ออาจจะเอื้อก็ได้นะอาจจะเอื้อต่อทางนี้อะไรประมาณนี้หรือเอาแบบไหนประมาณนี้
ครับ เพื่อ ตรงไหนก็ได้ก็คืออ่ะ ก็คือทางโครง
ถ้าสมมติว่าเราจะมีการส่งเสริม
อยากให้ ใช่ใช่อยากให้ชุมชนหรืออยากให้
เดี๋ยวนะ คือทาง
อ่า
ทางต้นทางขยะต้นทางเนี่ย
จัดการอย่างไร
จะจัดการอย่างไรถึงจะเป็นให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดก็ต่อถ้าตามที่ท่านดู
ก็คือได้ประโยชน์ได้ประโยชน์ทุกๆด้าน
ได้ประโยชน์ได้ประโยชน์ คือ
คือตรงเนี้ยเบื้องต้นเนี่ยต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ก่อนว่า องค์ประกอบขยะทั้งหมดใน100%เนี่ย
ครับ
ของเมืองเราเนี่ยนะครับใน 100%ณปัจจุบันเนี่ยตัวเลขที่มีการเก็บข้อมูลมาตลอดในทุกๆปีเนี่ย
ครับ ครับ
สัดส่วนประมาณ 45%โดยน้ำหนัก
45 ครับ
ของขยะทั้งหมดเป็นเศษอาหารครับ
เป็นเศษอาหาร
ใช่
อืม
ซึ่งน้ำหนัก1ตันเนี่ย
45%
มัน450กิโลกรัมของ1,000กิโลกรัมเนี่ยมันคือเศษอาหาร
อ่า
เดี๋ยวนะอย่างเช่นวันหนึ่งเนี่ยวันกี่ตันครับเนี่ย
ที่นี่วันหนึ่ง
ที่เนี่ย
ทั้งหมดที่เทศบาลเก็บได้นะปัจจุบันคือวันละ171ตัน
โอ้171นะครับ
171
ครับ
171
171ตัน
ตันหนึ่งก็1,000กิโล
ต่อวันนะ
ต่อวัน
ต่อวัน
มากที่สุดในภาคอีสานแล้วครับ
มากอีก
ขอนแก่นเนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอ้เขาถึงให้มาทำวิจัยที่นี่นะเขาถึงงบ
อ่า
ขอนแก่นนี้ก็ยังมากที่สุดแหละ
ครับครับ
ก็
171ตันต่อวัน
แล้ว 45% ของมันคือเศษอาหาร
คือขยะอินทรีย์
ขยะอินทรีย์
อ๋อ
ครับ
ขยะอินทรีย์ที่ย่อยสลายได้นี่แหละ
ก็คือ
ย่อยสลายได้ ฉะนั้นถ้ามองก็คือว่า 45%เนี่ยคุณไม่น่าจะมาป้อนเราถ้ามองแบบนั้นนะ
ถูกครับ ใช่
ถ้าคุณสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้ คุณเอาไปทำอย่างอื่นได้
คือจริงๆเนี่ย
45%ขยะอินทรีย์เนี่ย
ถ้าถามในฐานะที่เป็นนักวิชาการ
ก็น่าจะดีกว่า ครับ
สุขาภิบาลเนี่ย ก็ผมมองว่าคือยังไม่ต้องไปคิดเลยว่าขยะอินทรีย์ 45%เนี่ยเราจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไร
ครับ
อันดับแรกเลยที่ทำง่ายที่สุดคือกินแค่พอดี
กินแค่พอดี
ทำอาหารแค่พออิ่ม
ถ้าอย่างนี้ก็คือ ถ้าอย่างนั้นก็คือ reduce คือลด
คือครับลดถูกต้องเลย
ลดลดลด
อันดับแรกคือถ้าเรากินแบบกินอาหารให้มันหมดหรือใช้ประโยชน์จาก
ครับ
ขยะอินทรีย์พวกผักพืชต่างๆ
อืมอืม ครับ
ใช้ประโยชน์มันให้คุ้มค่า
ครับ
มันก็ลดจำนวนขยะมหาศาลเลยมัน
ขยะแน่นอน
reduce อินทรีย์ได้
ใช่
ง่ายๆเลย
ตั้งแต่ต้นทางเลยเนาะ
ใช่ จาก 45 มันอาจจะเหลือ30
ใช่ครับมันเริ่มจากตรงนี้ ใช่
อ่า
คือไม่ต้องทำอะไรเลยตั้งแต่
อันดับแรกเลย
ใช่อันดับแรก
ต้นทางเลย
ใช่
แยกให้เลย
ต้นทางนี่คือ ต้นทางขยะ
อันนี้ง่ายๆเลยแบบไม่ต้องโครงการอะไรเลย
net zero
ครับครับ
แค่กินอาหารให้มันหมดจานนี่แหละ
<laughs> แค่รณรงค์ให้คนกิน
รู้จักคุณค่าของอาหาร
เออ <laughs> เออโอเค
เนี่ยง่ายที่สุดเลยไม่ต้องเป็นโครงการอะไรเลยง่ายๆเลยนะครับ
ใช่สุด เออแค่ปลูกจิตสำนึก
ในเรื่องของคุณค่าของอาหาร
ของคน คุณค่าของ
คือเราอาจจะติดกับวัฒนธรรมแบบเหลือกินเหลือใช้
อาหาร ใช่
แต่จริงๆพอเหลือแล้วมันเป็นขยะ
เออนี่คนอยู่เป็นนักวิชาการเพราะว่ามองแบบ
มันจริงๆมันก็ควรจะกินแค่พอดี
ดีมากเลย
ผม เอาน้ำยาฆ่าเชื้อมาให้ป้าเขาไว้ฉีดขยะพวกที่
แถวแถวนี้
ผมก็จะถาม
ขยะที่
อ๋อ
ว่าถังอะไรเนี่ย
เออนี่ไงลดฆ่าเชื้ออืม
ลดฆ่าเชื้อครับ <laughs> คือในนี้เป็นน้ำผสมคลอรีนเพราะว่าตอนนี้คือสถานการณ์เนี่ย
ไมค์ไปใกล้ๆหน่อย
สถานการณ์คือตอนนี้เนี่ยคนทิ้งขยะแบบมันเละเทะเลยเราไม่รู้ใครเป็นไม่เป็นแมสเนี่ยหน้ากากอนามัยปนมากับขยะทั่วไปเยอะมาก
ครับ คนเขาไม่แยก
ใช่เราก็เลยเป็นห่วงผู้ปฏิบัติงาน
เขาไม่แยกทิ้ง เขาไม่แยกทิ้งไง
พูดถึงว่าการแยกเนี่ยท่านอยากจะฝากอะไรการแยกขยะมันจะมีประโยชน์ต่อทางนี้ไหมถ้าแยกมาใส่
โอ้มหาศาลครับ คือถ้าพูดถึงในเรื่องของกลับไปเรื่องเดิมที่เราพูดในเรื่องสิ่งที่น่าจะทำเนาะอาจารย์
ครับ ครับ
ก็คือสำหรับมากที่สุดตอนนี้คือเศษอาหารเนี่ยอยู่ประมาณ 45%
45%
จริงๆก็คือถ้าเราในเรื่องของคุณค่าของอาหารเนี่ยถ้าเราใช้ประโยชน์มันจากการกินแค่พอดีอะไรเนี่ยมันลดลงละ
ครับมันลงแล้ว
ส่วนที่สองก็คือเหลือนั้นก็มาทำปุ๋ย
ครับแม่
หมักทำน้ำปุ๋ย
ครับ ครับ
หรือแม้กระทั่งใช้นำไปใช้เลี้ยงสัตว์
ครับ
เศษอาหารนำไปใช้เลี้ยงสัตว์อะไรพวกนี้
ครับ
หรือแม้กระทั่งเลี้ยงไส้เดือนอะไรเงี้ยจริงๆสัดส่วนพวกนี้มีประโยชน์หมด
ครับ
ใน 45% นี้สามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมด
อืม
ซึ่ง
ไม่ต้องเอามาทิ้งเลยถ้ามองนะ
ใช่ครับใช่
ไม่ต้องทิ้งไม่ต้องเอาลงถังอ่ะ ไม่ต้องลงถังเทศบาลอ่ะ
ก็คิดดูว่าถ้า171ตันต่อวันเนี่ยถ้าหายไปสัก 45% เนี่ยมันครึ่งๆเลยนะครับ
เออ
เนี่ย
ถ้าทุกครัวเรื
50-60 ตัน
ใช
อนลดตรงนี้ได้เนาะ
่ ใช่ครับ
ลดขยะลดเศษอาหารลงครึ่งหนึ่ง
ประมาณ70-80 ตันนะ
ลดลงนิดนึงก็ได้แล้วครับ
นั่นน่ะประมาณ 65 6
ทีนี้พอสัดส่วนประเภทที่2ที่มากขึ้นแล้วน่าตกใจที่สุด
คือ
บรรจุภัณฑ์ประเภทถุงพลาสติก
ประเภทถุงพลาสติกยัง
เห็นมันเบาๆแต่จริงๆมันอยู่ที่ประมาณ 30% ของน้ำหนักเลยนะครับ
อ๋อ
เราได้ข้อมูลอย่างดี
ครับ
ขยะประเภทที่รองลงมาเป็นอันดับ2คือประเภทถุงพลาสติกมันก็เราก็เลยจะเห็นแคมเปญตามร้านสะดวกซื้อต่างๆที่
ถุงพลาสติก เขาพยายามลด
ลดการใช้ถุงใช่เพราะจริงๆคือขยะถุงพลาสติกนี้รองจากเศษอาหารเลย
พยายามลดใช้ถุง ครับ
นะครับ ตอนนี้ก็จริงๆก็แค่ปฏิเสธการใช้ถุงบ้าง คนละใบ 100,000 คนก็100,000
ครับ
ใบแล้วครับ
แล้วที่ตั้งแต่เขามีโครงการไอ้ที่ว่าเขาลดถุงเนี่ยอย่างเช่นเซเว่นหรืออะไรเนี่ย
อ่า จากเซเว่นจากพวกเนี้ยพวก
มันช่วยได้เยอะไหมฮะ
ถามว่า
ถามว่าลดลงไหม
ลดลงไหม
ลดลงไหมก็ยังครับ ก็ยังสัดส่วนก็ยังเท่าเดิม
ยัง เออ
เพราะว่าส่วนหนึ่งคือมันประชาชนเขาใช้ชีวิตมันไม่ได้อยู่แค่เกี่ยวเนื่องกับร้านสะดวกซื้อเนาะ
เออเออเออ
ร้านค้าทั่วไปก็
เออเออ
ยังมี
ยังมี
ตลาด
สรุปแล้วคือ
ตลาดอะไรเงี้ยมันก็ยังเยอะอยู่
มันแค่กระตุ้นเนาะแค่กระตุ้น
มันแค่กระตุ้นสร้างวิธีคิดสร้างจิตสำนึก
สร้างวิธีคิดให้เฉยๆจิตสำนึกว่าอย่างน้อยๆเข้าไปนี้คุณจะรู้ว่าคุณต้องเตรียมอะไรไป
ครับ ครับ แล้วสัดส่วนต่อมาก็จะเป็นรีไซเคิล
แต่ถ้าไปตลาดเนี่ย บางครั้งตลาดเนี่ยก็ยังเหมือนเดิม
ถุงซ้อนถุง <laughs> 4-5 ถุงซ้อนกันกว่าจะถึงบ้านใบหนึ่ง
ถุงซ้อนถุงเหมือนเดิม เออนั่นแหละยังเป็นเหมือนเดิมที่อื่นแต่ว่าร้านสะดวกซื้อเขาเรียกว่า
ไอ้ ยังเป็นเหมือนเดิม
แนวคิดเป็นตัวอย่างเฉยๆรณรงค์
เป็นการสร้าง สำนึกการมีส่วนร่วม
ครับเฉยๆ
ครับ
ครับผม
แต่ก็หวังว่าจะดีขึ้นแล้ว
โอเค
อ่ะหนึ่ง
สัดส่วนต่อมาก็จะเป็นพวกของขยะรีไซเคิลทั่วไป
ขยะรีไซเคิลยัง
ที่ยังมีมูลค่าสามารถนำเข้าสู่กระบวนการใหม่ได้เช่นพวกกระดาษพลาสติกทั่วไปอะไรเงี้ย
เออ ครับอันนี้ยังดีอยู่เนาะ
ครับ ครับ
หนึ่งเศษอาหารสอง
พลาสติก
มาไปยัง
พลาสติกสามแล้วพวกขวดนะครับ
ก็คืออยู่ในกลุ่มรีไซเคิลเลยครับ
เราสามารถรีไซเคิลได้ก็ลองลงมา
ครับ
โอเค
แล้วที่เหลือก็จะเป็นอื่นๆทั่วไป
ทั่วไป
ครับทั่วไป
ทั่วไปก็
ครับ
ทั่วไปก็น้อยสุดใช่ไหม
ครับแต่จริงๆถ้ากิจกรรมหรือโครงการอะไรที่จะเห็นภาพเป็นรูปธรรมมากที่สุดที่จะลดปริมาณได้โดยน้ำหนักเนี่ยเศษอาหารเลยอันดับที่หนึ่งเลย
อ๋อ เออ
แล้วทำง่ายที่สุดด้วย
45%เกือบครึ่งนะ
แล้วทำง่ายที่สุดด้วย
ก็คือ
เกือบ
คือบางทีเราไปมองแค่เรื่องของขยะรีไซเคิล
เราเอา
ครับ
ใช่
แต่จริงๆไอ้ตัวเนี้ยตัวร้ายเลย
ตัวร้าย
ผมได้แสดงว่าเราได้ข้อมูลมา
เนี่ยครับดูง่ายๆเนี่ยอาจารย์
แสดงว่า เราแนวคิดผิด
อ่า
คือคนจะชอบร้องเรียนในเรื่องของ
อ่า
น้ำขยะที่อยู่ในจุดที่ถังขยะจริงๆเนี่ยที่เราเห็นมันคือน้ำที่มาจากเศษอาหารทั้งนั้นเลย
ครับ ใช่
อ๋อ
มันไม่ใช่มาจากอย่างอื่น
มันไม่ได้มาจากอย่างอื่นเพราะว่าเราไม่คัดแยกขยะก่อนทิ้ง
อืม
เราทิ้งเศษอาหารทุกอย่างที่เรากินมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะมีน้ำความชื้นสุดท้ายก็คือในจุดที่รถขยะจอดเก็บขนต่างๆมันก็จะมีปัญหาเรื่องของน้ำขยะ
ครับ
ที่แล้วก็เราก็จะมาบ่นกันว่าเหม็นเหม็นเหม็นจริงๆมันก็อยู่ที่เราเอาน้ำขยะนั่นแหละมาทิ้งในถัง
เนี่ยนะ เออเออ
<laughs> จริงๆมันอยู่แค่ตรงนั้นครับเราพวกทางทีมเก็บขยะไม่ได้ไปสร้างน้ำนะ
<laughs> ครับผม ครับ
น้ำมันอยู่ในขยะที่เราทิ้งนั่นแหละ
มาเออครับผม
โอ้
มีหอดหนอน
ยอดเลย
<laughs> ครับ
มีหอดหนอนไตเลย
เดี๋ยวเขาก็โตแล้วครับ
เออเดี๋ยวก็โตเป็นแมลงวัน
<laughs> ใช่ครับ
โอ้ขอบคุณเนาะ
เอาขอบคุณ
เออมันแดดมันแดด
มันแดด
ครับ
เออขอบคุณมากครับท่านหัวหน้าครับ
ครับ ครับขอบคุณครับอาจารย์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ถ้าให้ความรู้มากเลย